สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูสินะคะ วิชาภาษาอังกฤษอนุบาลสองนะคะ วันนี้เรื่องทบทวนบทเรียนคำศัพท์ที่ผสมด้วย เอ เอ็น เราจะมาทบทวนอ่านตัวอักษร A ถึง Z กันก่อนนะคะ อ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ต่อไปทบทวนอ่านคำศัพท์ที่เด็กๆเคยเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนะคะ คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย เอ เอ็น นะคะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ M A N man คนผู้ชาย C A N can กระป๋อง V A N van รถตู้ F A N fan พัดลม P A N pan กระทะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าสิบเหมือนคุณครูเลยนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่รูปภาพ กับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ดูตัวอย่างคำที่หนึ่งนะคะ P A N pan pan อะไรคะ pan กระทะ เด็กๆก็โยงเส้นแบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปคำที่สอง F A N fan คำที่สามค่ะ V A N van คำสุดท้ายค่ะ C A N can คุณครูว่าเด็กๆต้องจำได้และต้องโยงได้แน่ๆเลย เด็กๆลองทำดูนะคะ ไปแบบฝึกหัดหน้าต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะลงในช่องว่างให้เป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์ คุณครูก็จะมีภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพคนผู้ชาย คุณครูมีตัวอักษร A N ให้ เด็กๆลองทายสิคะ ตัวอะไรหายไป ตัว M ถูกต้องค่ะ M A N man คนผู้ชาย ต่อไปก็ C C อะไรคะ C A N can กระป๋อง อ้าวไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในชุดเฉลย เด็กๆลองลงมือทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในชุดเฉลยกัน เด็กๆลงมือทำได้แล้วค่ะ